ที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตจิตวิญญาณชาวนาไทยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี นายสุพิพัฒน์จองพานิชผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมสินค้าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นางธัญญานิโครธานนท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรี ร่วมกันเปิดเส้นทางท่องเที่ยววิถีไทยวิถีข้าวจังหวัดสุพรรณบุรี โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการส่งเสริมสินค้าภายใต้แนวคิด Modern Marketing ปี 2559 เพื่อสร้างสรรค์สินค้าการท่องเที่ยวความสนใจพิเศษแก่นักท่องเที่ยวต่างประเทศ มุ่งเน้นนำเสนอการท่องเที่ยวที่เน้นประสบการณ์วิถีไทย พร้อมสัมผัสความเป็นเอกลักษณ์วิถีไทย จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สำคัญ เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำของภาคกลาง และผลิตข้าวคุณภาพให้กับประเทศไทยมาช้านาน มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในการเดินทางมาเรียนรู้ อาทิ ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย ซึ่งเป็นที่จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับการทำนา เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำนา ประเพณีวิถีชีวิตของชาวนา เรื่องราวของข้าวในอดีต เพื่อให้ผู้ที่สนใจศึกษาเรียนรู้ดูงาน การทำนาและการแปรรูปข้าวที่ทันสมัยครบวงจร ตามเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติชาวนาไทย หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย สวนเรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 035 525 880
One two one two สวัสดีครับ
ได้ทดลองดำนาจริง ๆ ดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันได้ความรู้สึกยังไงกับข้าวที่เรากินมาตั้งแต่เด็ก ๆ นะครับ
ประเทศไทยเป็นแผ่นดินทองนะครับแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ประเทศไทยหรือ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับพิธีเปิดอันสวยงามของ ศูนย์ วิถีไทยวิถีข้าวครับผมตื่นเต้น <laughs> จำชื่อไม่ได้ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ ช่างภาพโอเคนะครับ ตรงนี้ เรียนเชิญ คุณธัญญาภานิโครธานนท์นะครับผู้อำนวยการ
เธอให้หนูเดินผ่านห้องเบี่ยงกล้องนี่ <laughs> ออก
ค่ะ